เลย
สวัสดีครับ ผู้ชมผู้ติดตามสมิงไพรเดอะซีรีส์ อ่าซีรีส์บ้านดอนแคนของพ่อใหญ่ฮีโน่ครับ อ่ามีคำถามเข้ามาจากผู้ติดตามหลายหลายว่า ช่วงสงกรานต์นี้สิโพสต์บ่สิโพสต์งานบ่ จริงๆแล้วพ่อใหญ่ฮีโน่ก็อยากโพสต์อยู่ครับ แต่ว่าสมาชิกที่ อ่าอยู่ในบ้านดอนแคนบ่ว่าสิเป็นสาวตาลเป็นสาวราตรีแล้วก็อีกหลายต่อหลายคน ส่วนมากสิพากันเฮ็ดงานอยู่ในองค์กรแล้วก็ อ่าที่เกี่ยวกับกิจกรรมหลายครับจั่งอบตเทศบาลจั่งซี้ อ่าภารกิจเขาเจ้าหลายครับช่วงสงกรานต์คือต้องจัดงานต้อง ดูแลกิจกรรม มันก็เลยเฮ็ดให้การดำเนินการเป็นไปได้ยากจักหน่อย แล้วก็ข้อดีก็คือ พ่อใหญ่ฮีโน่คิดว่า สิได้พักผ่อนไปนำ สิได้เตรียมงานไปนำ ก็แจ้งมาทางผู้ติดตาม อ่าสมิงไพรเดอะซีรีส์ของพ่อใหญ่ฮีโน่สุกูสุคนครับ อ่าไผอยากเบิ่งล่วงหน้าก็สามารถไปเบิ่งล่วงหน้าได้ที่ อ่าระบบสมาชิกครับหรือเป็น YouTube Member ของพ่อใหญ่ฮีโน่ครับ อ่ากำลังสิเปิดรองรับ เพราะว่าบางคนก็อยากเบิ่งช่วง วันพุธ บางคนก็อยากเบิ่งช่วงวันเสาร์คือสัปดาห์หนึ่งมันได้เบิ่งหน่อย พ่อใหญ่ฮีโน่ก็เลยสรุปออกมาว่าแก้ไขจั่งซี้ดีกว่า ไผใจร้อนไผอยากเบิ่งล่วงหน้าก็สามารถไปเบิ่งได้ใน ระบบสมาชิกเนาะสาวกุหลาบเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าจั่งซี้ดีกว่า ดีกว่าสิมาเถียงกันไผบ่มีเวลาก็ อ่าถ้าเบิ่งวันเสาร์ อ่าส่วนไผ อ่าคิดฮอด สมิงไพรเดอะซีรีส์ก็เข้าไปเบิ่งในระบบสมาชิก อ่าแม่นบ่
แม่น
อ่าล่วงหน้าล่วงหน้าไปประมาณตอนหรือสองตอนประมาณนี้เนาะสาวกุหลาบเนาะ
แม่น
แบบนี้สิดีกว่า รอบนี้ก็เลยขอแจ้งข่าวครับไปยังผู้ติดตาม อ่าสมิงไพรเดอะซีรีส์ของพ่อใหญ่ฮีโน่สุขูสุคนครับ อ่าสิบห้าเมษายนนี้น่าสิพากัน อ่าเตรียมงานแล้วก็พักผ่อนกัน แล้วก็ ตอนที่ตอนที่สิบสาม สิบสี่นี่ มันเป็นตอนใหญ่ฟอร์มใหญ่ขนาดเลย
อลังการมาก
แม่นครับซึ่งเฮ็ดงานกันหามรุ่งหามค่ำกันคือเก่า อ่าแม่นพักผ่อนก็บ่ได้พักผ่อนดอกก็ได้เตรียมงานคือเก่า ก็เลยแจ้งมายังผู้ติดตามสุขุสุขคนครับ เอาจังซั่นเด้อ อ่ามื้อนี้พ่อใหญ่ฮีโน่มาทักทายแล้วก็คิดฮอดผู้ติดตามสุขุสุขคนครับ อ่าพ้อกันใหม่ช่วง ยี่สิบสอง เมษายนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ